สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ โอ้นะคะ ผลไม้ นะคะไหลมาจากบ้านคุณปู่เอามาให้คนทอง โอ้ยคนทองกินแซ่บบ้ละ เจลำ เทเลยพ่อ เดี๋ยวแม่ช่วยมา มาทุกเชือกนะเอาไว้ไว้ไว้กล้วยกล้วยให้น้องนาโน โอ้โห อร่อยใหญ่เลยโอ้เสียง เราจะให้ทุกเชือกนะคะ ดูใช้เพิ่ม เอ้ยพ่อพานหนู ให้ผมก่อน ให้ผมก่อน
ครับ
ให้ผมก่อน <laughs> เดี๋ยวไปให้พี่ลูก นู้นเอาให้พี่โนแล้วพ่อก็ไม่ช่วยถือ ดูพี่โนดีใจแล้ว ดูตาดูตา มองพ่อแล้วเฮ้ยได้ผลไม้มาให้หนูแล้ว
กินได้อยู่กินไม่ได้ต้องเสีย
เอา น้องบัวบานทำไมไม่กินยา
ต้องเสีย
ต้องเสียแล้วเหรอ
อืม
น้องบัวบานยังงดผลไม้อยู่นะคะ ให้แต่น้องนาโน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ เอาพ่อมาให้หนูเร็วๆ เอากล้วยเป็นหวีให้เขาเลยพ่อค่ะ ชื่นใจด้วยนะคะ ให้ทุกเชือกนะคะแม่แม่ให้ทุกเชือก นะคะ วันนี้พ่อควานไม่สบาย นะคะพ่อควานไม่สบายมีผู้ใหญ่ใจดีท่าน นะคะ ปิด มีผู้ใหญ่ใจดีท่านปิดให้นะคะ ให้พ่อควานมาพักผ่อน เพราะว่าพ่อควานไม่สบายเหนื่อยมาก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน นะคะ ที่มาปิดผลไม้ให้นะคะ น้องโบบานดูนะคะ ยืน หนูงดผลไม้ก่อนนะลูกนะ น้องโบบาน อาจจะมีการจะถ่ายท้องนะคะ ดูกิน ไม่กินหญ้า เอาเทให้ชื่นนะพ่อควานเทให้ชื่น แล้วก็เจ๊ไผ่ด้วย โยกลูกสาวแน่โยกลูกสาวแน่
เออ
พ่อไม่สบายนะลูกอู้อ้วนมากๆเลยพ่อดูเตี้ยแล้วเนี่ย พ่อจะไปพักผ่อน หนูบอกว่าพ่อหายเร็วๆเด้อ พ่อหายเร็วๆเด้
กินเยอะๆนะครับ
อ ดูน้องนาโนคนเก่งนะคะ โอโซโอโซ จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
สวัสดีสวยเนาะ สวัสดีสวย
โอ้โห
อืมไม่งามเลย
กล้วยเป็นหวีคาบไว้เลย โอ้ดูน้องบัวบานที่พวกบาน อะไรบ่สบายบ่ลูก
กินต้นไม้กินไม้
กินใบไม้สงสัยจะถ่ายท้องนะคะ อาการไม่กินหญ้าไม่กินต้นสับปะรด
มันกินต้นโพต้น
สงสัยจะถ่ายท้อง ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ฝนตกช้างก็จะ ไม่ค่อยกินหญ้าจะมีอาการถ่ายท้อง อาเจ็บไผ่ อาชื่นใจบ้างพ่อ
สวัสดีสวย
จับชื่นใจบ้างจับชื่นใจกาจับบ่
สวัสดีสวย
อาเทโอ้ เอาให้หนูอีกวีหนึ่ง ให้หนูอีกวีหนึ่งพ่อ ลูกสาวคุณว่าให้หนูอีกวีหนึ่ง ไม่ยอมนะคะไม่ยอม ไม่ยอมให้พี่ชื่น
มีใครบอก
ดูลูกสาวหูกระพุ้มกระพุ้ม หูนี่
สวัสดีครับ
หูนี่พุบพับพุบพับเหมือนแม่นะคะแม่ทองคูณนี่จะ กระกระพือหู ซ้ายไม่พร้อมกันนะคะแม่ เวลาพือหูซ้ายหูขวาก็จะหยุดนะคะแม่แม่ลงแม่ทองคูณ นะคะจะไม่กระกระพือหูพร้อมกัน
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ให้กำลังใจพ่อหน่อยพ่อไม่สบาย ไอ้พ่อ พ่อเหนื่อยไหม อ่ะหนูถามถามพ่อสิลูกหนูถามพ่อสิ อุ้ย <laughs> งอนให้เจ้าเลยเด้อนั่น
เยอะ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 
อุ้ยพ่อ พ่อไม่สบายเหรอ
พ่อไม่สบายลูก
เอาเอาไหนช่วยพ่อสิช่วยพ่อสิ
เออ ฮะ
เอาช่วยพ่อสิดูดูดูพ่อนั่งแล้วนี่โน
เออ ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งอ่ะ
ถามพ่อสิ พ่อเจ็บตรงไหนน่ารักมากนะคะดู โอโซโอโซเอาถามถามถาม
เป็นไงสบายดีบ่
นี่ พ่อไอแค่แค่
I love you I love you
อนุถามพ่อสิลูกถามพ่อสิ
ถามพ่อเหนื่อยไหมพ่อเหนื่อยไหมไปถามพ่อเลยเหนื่อยไหม
นะ
พ่อไม่เหนื่อยเนาะโอ้พ่อไม่เหนื่อยอืมพ่อเก่ง พ่อบอกว่าเราเก่ง
พ่อไม่สบายพ่อหำเป็นอะไร ห่วงนะคะดูสายตาของน้องห่วงพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูนะคะดูแม่แม่เออน่ารักมาก เออเห็นพ่อเห็นพ่อมานั่งเอาใจบึง เอ้ย
อ่อนเลย
ไม่ห่างไม่ห่าง
เออ เออชื่น
<laughs> ดูชื่นใจ
หมดแล้ว
ชื่นใจกับถามข่าวคือกัน เด็กๆถามข่าวพ่อหำเป็นยังไงบ้างไม่สบาย
เออ
ดีขึ้นไหม
เออเออ
คุณน้องนาโนนะคะ
คือวะ เราต้องแข็งแรง
เอาไหนวัดไข้สิวัดไข้ให้พ่อสิ
เอาวัดไข้ก่อนวัดไข้วัดไข้
อานาโนวัดไข้ให้พ่อสิ
โอ้
<laughs> น้องนาโนเป็นนางพยาบาลนะคะวันนี้ เอาวัดไข้สิวัดไข้สิ
เอาวัดไข้ไหม เอาวัดไข้ โอ้โห
ร้อนไหม
ร้อนไหมลูก
ตัวพ่อร้อนไหม ไม่ห่างนะคะไม่ห่าง หนูจะดูแลพ่อเอง
ใครจะดูแลพ่อ
นาโนจะดูแลพ่อเอง ดูแม่ออกห่างพ่อนะคะดูน่ารักมาก เออถามพ่อลูกโอ้ยพ่อเป็นอะไรดูนะคะ ดูน้องนาโนถามพ่อนะคะแม่แม่โอ้เป็นภาพที่น่ารักมากๆ ไหนดูหน้าพ่อควานสิ โอ้พ่อควานหน้าแดงเอาเอาหมวกออกเบิ้งพ่อ พ่อควานหน้าแดง นี่ไม่ใช่เป็นเพราะเพื่อนนะคะคือหน้าไม่สบาย น้องนาโนโอ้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 เพิ่นเพิ่นจับ
โอ
วัด้ไข้วัดไข้ น้องนาโนวัดไข้พ่อควานแล้ว ดูน้องบัวบานนี่เท่มากๆนะคะดู
เดี๋ยวพ่ออะไรเดี๋ยว
เอาหญ้าใส่หัว
เยอะขาดู เฮ้ยชื่น
อื
ชื่นลื่นชื่นลื่น
มมีแต่ผู้ห่วงใย
ชื่นฉ่ำกัน
พ่อควานนี้ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเท่าไหร่นะคะถ้าได้เป็นไข้ทีหนึ่งแล้วเป็นแรง
เยอะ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 
อื ม
เยอะเยอะเยอะผักมันพ่อเด็ก
เอาโซ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ นะคะขอบคุณทางโครงการนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ปิดผลไม้ให้นะคะ
สวัสดีครับ
ให้พวกวันได้พักผ่อนนะคะกับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องเพิ่มพูนในด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
เยอะเยอะเยอะ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวถามพ่อควาน